รู้หรือไม่มิจฉาชีพออนไลน์ปัจจุบันได้ใช้สัญญาณดาวเทียมในการหลอกลวงประชาชน จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกิ่งมันเล่าให้ฟังค่ะท่านประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงDEได้ผนึกกำลังค่ะกับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกสทช.และ NT ในการบุกยึดจับอุปกรณ์นะคะอินเทอร์เน็ตค่ะความเร็วสูงผ่านระบบดาวเทียมหรือ Starlink ค่ะซึ่งอุปกรณ์นี้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่น่ากลัวกว่าระบบสัญญาณโทรศัพท์ในแง่ที่ว่าสามารถเคลื่อนย้ายได้และส่งสัญญาณไปยังประชาชนด้วยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้จำนวนมากค่ะโดยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะได้ทำการยึดจับอุปกรณ์ในที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะโดยปลายทางค่ะจะส่งตรงไปที่อำเภอแม่สอดและอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะซึ่งเล็งเห็นได้ถึงพฤติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะที่จะใช้ในการก่อเหตุอาชญากรรมออนไลน์ค่ะซึ่งครั้งนี้ค่ะทางตำรวจสอบสวนกลางนะคะสามารถยึดจับไว้ได้จำนวน58ชุดค่ะซึ่งภายหลังกองทัพเรือโดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้ทำการตรวจยึดอุปกรณ์ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมหรือ Starlink จำนวน 30 ชุดที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะโดยความร่วมมือของกระทรวงDEตำรวจสอบสวนกลางกสทช.และ NT ค่ะในการร่วมมือเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ในทุกรูปแบบไม่ว่าจะมาในรูปแบบซิมเสาสัญญาณหรือทางดาวเทียมทางท่านรัฐมนตรีประเสริฐก็ควบคุมป้องกันและจัดการเพื่อทำให้ประชาชนรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยจากมิจฉาชีพออนไลน์เหล่านี้ค่ะ